สวัสดีค่ะคุณศรีกรุง หนูอยากทราบว่าทำไมเบี้ยประกันรถยนต์ไฟฟ้าถึงแพงกว่ารถยนต์ธรรมดาคะ
รถไฟฟ้า เบี้ยจะแพงกว่ารถ ที่ใช้น้ำมัน ปัจจุบันนี้เนี่ยรถไฟฟ้าเริ่มเข้ามามีบทบาทในบ้านเราละแต่ก็ยังจำนวนน้อยอยู่ บริษัทประกันภัยหลายๆบริษัทยังหานะอัตราเบี้ยประกันภัยยังไม่ได้นะ บวกกับนะรถไฟฟ้าที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยยังเข้ามาน้อย ปริมาณยังไม่เยอะพอที่จะมาคำนวณเบี้ยได้ว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเปรียบเหมือนกับการซื้อสินค้า ถ้าซื้อสินค้ารวดเดียวจำนวนเยอะๆ ก็อัตราเฉลี่ยไปก็จะถูกหน่อยแต่ถ้าเกิดเข้ามาโดดๆอยู่แค่คันสองคันเบี้ยต้องแพงแน่เลยปัจจุบันนี้เนี่ยเข้าใจว่ามียังไม่กี่รุ่น เบี้ยประกันภัย กำหนดออกมาค่อนข้างจะสูงมากๆเลย มันก็เลยทำให้ รถไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยนะ ยังหาบริษัทประกันภัยรองรับยาก มีแค่ สองสาม บริษัทนั่นเองอีกสัก ปีสองปี รถกลุ่มนี้เข้ามาในประเทศบ้านเราแล้วอัตราการใช้เยอะขึ้นมานะเบี้ยจะถูกเฉลี่ยไป ในอนาคตอาจจะถูกกว่ารถน้ำมันก็ได้ถ้าเกิดมีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับขอบคุณมากครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ